สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปตอบคำถามปริศนาคำทาย อะไรเอ่ย กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
แบบฝึกหัดข้อที่ 1 อะไรเอ่ย แม่เราก็ไม่ใช่ แต่เราเรียกแม่ กอไก่อีกา ขอไข่ แมว คอควายแม่ชี เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย แม่เราก็ไม่ใช่ แต่เราเรียกแม่ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควายแม่ชีค่ะ เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 2 อะไรเอ่ยนกอะไรไม่มีปีกกอไก่นกหวีด ขอไข่ นกแก้ว คอควายนกฮูก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ยนกอะไรไม่มีปีก คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่นกหวีด เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 3 อะไรเอ่ย บ้านก็ไม่ใช่ปลูกไว้บนเสาเดียวกอไก่บ้านเช่า ขอไข่ ศาลพระภูมิ คอควายโรงแรม เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย บ้านก็ไม่ใช่ปลูกไว้บนเสาเดียว คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ศาลพระภูมิ เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 4 อะไรเอ่ย เกิดมาทั้งที่มีแต่ตา กอไก่ตายาย ขอไข่ ตาข่าย คอควาย ตาปลา เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย เกิดมาทั้งที่มีแต่ตา คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ตาข่าย เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 5 อะไรเอ่ย ชักออกมาดำ ตำเข้าไปมีแสงไฟ กอไก่ไม้ขีดไฟ ขอไข่ไม้ไผ่ คอควายไม้จิ้มฟัน เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย ชักออกมาดำ ตำเข้าไปมีแสงไฟ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ไม้ขีดไฟ เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 6 อะไรเอ่ย ตัวเป็นไม้ ไส้เป็นดิน หัวเป็นยาง กอไก่ดินสอ ขอไข่ ตาข่าย คอควาย ปากกา เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย ตัวเป็นไม้ ไส้เป็นดิน หัวเป็นยาง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ดินสอ เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 7 อะไรเอ่ย เกิดเพราะไฟ หายไปเพราะลมกอไก่ ไฟฉาย ขอไข่ ควันไฟ คอควาย พัดลม เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย เกิดเพราะไฟ หายไปเพราะลม คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ควันไฟ เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 8 อะไรเอ่ย สี่เท้าเดินมาหลังคามุงสังกะสีกอไก่ เต่า ขอไข่ กระต่าย คอควาย นก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย สี่เท้าเดินมาหลังคามุงสังกะสี คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ เต่า เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 9 อะไรเอ่ยไม่ใกล้ไม่ไกลมองเห็นลำไร กอไก่ กา ขอไข่ ปาก คอควาย จมูก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ยไม่ใกล้ไม่ไกลมองเห็นลำไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควาย จมูก เราไปตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 10 อะไรเอ่ยนกอะไรไม่ใช่ของเรากอไก่นกเขา ขอไข่ นกแก้ว คอควายนกฮูก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ยนกอะไรไม่ใช่ของเรา คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่นกเขา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ